สวัสดีครับนะครับพบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็อยู่กับแม่นะครับ ก็ นี่แหละครับ คนเลี้ยงวัวนะครับ แม่กับพ่อนะครับ ก็เลี้ยงวัวนะครับ ตัดหญ้า สองตายายครับ เลี้ยงหลานด้วย ขยับเข้าไปโฮมกันได้ไหมเลี้ยงหลานด้วยนะครับ แล้วก็ เกี่ยวหญ้าด้วยนะครับ นี่ครับ เลี้ยงมาจากปีแล้วนะแม่งัว
จักปีแล้วมันก็หลายปีแล้วเนาะ
30เนาะ30 40 50เลยไป ยังจะเกิดเนาะ
กดไปโรงเรียนออกโรงเรียน
ปัญหาที่เราเจอช่วงนี้ก็คืออย่างแม่ บ่มีที่เลี้ยง
มีที่เลี้ยงมีแต่ สวนในทุน มีสวนอ้อยในทุนหมด มีทางไปทางมา มีแต่หัว หน้าผู้ใดก็เฮ็ดหัวหมด มีที่สิไปล่ะก็ได้ตัดหญ้าให้ล่ะ
เราก็ได้ปลูกหญ้าปลูกหยังนี่ละ
หญ้าปลูกหยังตัดหญ้าให้ปลูกหญ้า
ปลูกคู่สายพันธุ์หรือว่าหญ้าเราก็ได้
ทุกสายพันธุ์
แล้วปลูก
ตัวใดทนน้ำตัวใดบ่ทนน้ำปลูกแต่ละสี
ปลูกงัวไปหมดเสียเงินทิ่มหลายแต่ละปีปลูกหญ้า
ได้
หลายหมื่นละไปแค่ปลูกหญ้าเสียก็ได้
เงินไป ก็หลายซื้อมากก็ได้ กินข้างไปน้ำ
ซื้อเฟืองซื้ออย่างพร้อม มีงัวอย่างแน่แม่เฮา งัวลาดแน่เนาะ
งัว ลาดงัวเฮาเลี้ยงตะพ่อตะแม่ตะเก้า น้ำ
งัวมูล
งัวมูนน้ำแล้วก็งัว
ซื้อมาตื้มแน่
ซื้อมาน้ำซื้อมาตื้มน้ำ ซื้องัวใหญ่ก็ได้ผสมนั่นกัน ยังบ่มีพ่อพันธุ์ผสมก็เลย
ปล่อยผสมกันเอง
ปล่อยผสมกันเอง มันน้อยอย่างนี้ละ
มันก็บ่ใหญ่บ่พัฒนา
พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นละจ้างเขามาสมมากับโบติด งัวใหญ่ก็ได้
งัวใหญ่บางที่ก็อยู่สองตายายง่วงก็บ่ฮู้ปานนั้น
สมบ่ได้
เฮาเอาเข้าคอกเข้าหยังมันก็บ่มันดีดมันซนเฮากลุ่มงัวบ่ได้
ต้องได้จ้าง เป็นปล่อยเพิ่นผสมธรรมชาตินำเจ้าของแหละทงหน้านี่ล่ะ
สมเอง
สมเอง
ตอนนี้ก็มานอยู่เฮานับเบิ่งเมื่อกี้นี่ก็เป็น10เกือบ10พุ่นแล้ววะสิออกแน่ครับยังบ่ออกนี่
อืม
ถ้าออกนี่ก็ ล็อตนี้ก็ยังเป็นงัวลาดอยู่ จักตัวใดผสม
ละ
งัวเทิกน้อยอยู่ในคอกก็จักโต4โต4โต มีแต่งัวเทิกน้อย อันนี้ก็งัวคอกอันนี้ก็ม่านใกล้สิออก อันนี้แหละเลี้ยงงัวนี่ละได้เงินได้ส่งลูกส่งเต้าเรียนหนังสือก็ได้ เฮ็ดนาเลี้ยงงัว
หาเลี้ยงวัว
บ่ได้มีอาชีพอย่างอื่น
ดูแลหลานพร้อม
หลานพร้อม อาชีพแต่ดังแต่เดิมแต่ใด อันนี้งัวที่ซุมเฮาซื้อมานี่แดงๆพวกนี้ เสร็จแล้วก็เกี่ยวหญ้านี่แหล้วนี่ มูลโตเหรอแม่อยู่สวนนี่ นี่มูลโตสองข้างในหยัง ข้างใน เนเปีย
บ่มีเวลาตัด
จนเป็นดงแล้วความบ่มีเวลาสิตัดมัน ก็เกี่ยวหญ้านี่แหละให้เนาะช่วงนี้มันบ่ได้ปล่อยออกปล่อยลงทง ยาม
ปล่อยลงทุ่ง
ยามตอนแรงก็เอาเฟืองนี่ละให้ เลี้ยงงัว
มีเลย ฤดูแล้งก็บ่มีหญ้าเลย หญ้าก็เริ่มเอาน้ำลงพอแข้งปลาก็ได้
เลี้ยงงัวคู่มื้อนี้มันก็ยากมันบ่คือสมัยแต่ก่อนตะกี้
ไปใส่ก็บ่ได้
พอได้จับได้จ่ายพอได้ส่งลูกส่งหลานเรียนหนังสือก็ย้อนงัวนี่แหละ เฮ็ดนาแน่เฮ็ดนาไว้ข้าวไว้กินไว้ขาย ได้รถได้เรือได้รถเก่ารถใหม่รถไถน้อยรถไถใหญ่ก็ย้อนขายงัวทั้งหมด <laughs> บ่ได้ไป พ่อกับแม่ก็บ่เคยไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพจักเทื่อหรอวะ บ่เคยอยู่จังนี้ ก็พอมีพอกิน พอมีพอกินพอมีหน้ามีตาในหมู่ในบ้านก็ย้อนงัวย้อนงัวย้อนควายนี่แหละ นะครับเนาะมื้อนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นแนวคิดอันนี้ก็อยู่พรรณานิคมนะครับจังหวัดสกลนครตำบลเชิงชุมนะครับ นะครับ ก็สิปล่อยงัวลงทงแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ก็มี20กว่าตัวเนาะ มานแน่อหย่างแน่ เอาแค่นี้เด้อครับเด้อ แม่สวัสดีกล้องหน่อยแม่
จ้า